คราวนี้มาดูเรื่องของค่าแรงกันบ้างนะครับ ควันหลงจากวันแรงงานนะครับ เรื่องนี้เองนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมาให้ความเห็นเหมือนกันนะครับ โดยมีการโพสต์นะครับ ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ ถึงพี่น้องแรงงานทั่วประเทศบอกว่าเนื่องจากเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ก็ท่านนายกบอกแบบนี้ครับว่าแรงงานไทยต้องมีเงินเดือน และค่าแรงขั้นต่ำที่เป็นธรรม เพียงพอที่จะดำรงชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรี มีความปลอดภัยในการทำงานเข้าถึงระบบสวัสดิการได้อย่างเหมาะสม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ รัฐบาลพยายามที่จะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้เกิดการสร้างงานควบคู่กับการพัฒนาทักษะฝีมือของแรงงานไทยให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ วิสัยทัศน์ของรัฐบาลวางไว้ ต้องอาศัยพี่น้องแรงงานทุกท่านช่วยกันขับเคลื่อนครับ แล้วก็ท่านนายกนะครับบอกว่าหยาดเหงื่อของพี่น้องแรงงานเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศ ผมไม่ลืมคำมั่นสัญญาที่จะยกระดับเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำ ลดรายจ่าย เพิ่มเงินในกระเป๋า เพราะเข้าใจถึงความลำบากของทุกท่านที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นครับนะครับท่านนายกก็ยังไม่ลืมนะครับ สัญญาที่ว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าจะขึ้นเป็นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีการขึ้นปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการขึ้นหลายครั้งนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาท่านนายกก็บอกว่าก็ยังไม่แฮปปี้เท่าไหร่สำหรับการขึ้นค่าแรงนะครับ แล้วก็ ครับ
ใช่ เพราะว่าแรงงานหลายคนก็รออยู่นะคะ รอเนาะรอให้ค่าแรงขึ้นสักทีนะคะ
ใช่ประมาณ 14 พฤษภานี้เดี๋ยวมีการประชุมคณะกรรมการค่าแรงนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยจริงคณะกรรมการค่าแรงนะครับ จะไม่มีฝ่ายการเมืองเข้าไปนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าไปแทรกแซงได้เท่าไหร่นะครับ จะเป็นลักษณะของการให้คำแนะนำมากกว่า ก็จะเป็นส่วนราชการนะครับ แล้วก็จะมีภาคเอกชน แล้วก็ตัวแทนแรงงานนะครับ ที่อยู่ใน 3 ฝ่ายนะครับ เป็นคณะกรรมการ ซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณาหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้รัฐบาลก็พยายามที่จะให้เขาขึ้นนะครับ แต่ว่าจะขึ้นได้มากน้อยเท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้ตั้งธงไว้ที่ 400 บาทนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันนะครับ ในช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะครับ